นะส่วนโลกของการซื้อขายของในออนไลน์ ปรากฏว่ามีข่าวมาจากเมืองจีน
ข่าวนี้นะคะน่าจะทำให้หลายคนเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมามองดูตัวเองเหมือนกันนะว่าเราเป็นเหมือนคุณป้าท่านนี้หรือเปล่าก็คือการเสพติดค่ะการสั่งของออนไลน์ค่ะซึ่งสื่อต่างประเทศรายงานเรื่องราวของผู้หญิงวัย 65 ปีที่อาศัยตามลำพังในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเขตเจียติงของเซี่ยงไฮ้หรือว่าเซี่ยงไฮ้นะคะภายในห้องเต็มไปด้วยกล่องพัสดุจากการสั่งของออนไลน์แทบไม่มีที่ว่างให้เดินหรือนอนค่ะตามรายงานในช่วงปีที่ผ่านมาคุณป้าได้สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์จำนวนมากมียอดใช้จ่ายเกิน1ล้านหยวนหรือประมาณ5ล้านบาทโดยพัสดุมีสารพัดละค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับทองคำของสะสมของใช้จุกจิกไม่จำเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพนอกจากนี้ยังมีพวกของกินอาหารการกินต่างๆซึ่งบางส่วนก็เน่าเสียจนมีกลิ่นเหม็นค่ะและสิ่งที่น่าต้กใจยิ่งกว่านั้นก็คือคุณป้าไม่เคยแกะกล่องพัสดุที่สั่งมาค่ะถ้าเก็บกองไว้จนล้นห้องตอนนอนก็นอนบนกล่องใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยการกินแต่โจ๊ก
โอ ดูสิ โอ้ นี่ในบ้านนะ
ไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนค่ะคุณป้ามีลูกสาวแต่คาดว่าลูกสาวเนี่ยอยู่ต่างประเทศไม่ได้ติดต่อกันและก็ไม่มีญาติที่สามารถติดต่อได้เพื่อนบ้านรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตรวมถึงอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นค่ะก็เลยมีการติดต่อเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลโดยก่อนหน้านี้ทางชุมชนได้พาทีมงานกว่า36คนเข้ามาช่วยคุณป้าจัดการกล่องพัสดุและทีมงานก็เผยนะคะบอกว่าภายในกล่องยากจะคาดเดาบางก็มีน้ำซึมออกมาจากกล่องบางก็เจอแมลงสาบก็เลยต้องมีการกำจัดกล่องที่เน่าเสียส่วนของอื่นๆคุณป้าไม่ให้ทิ้งนะคะพวกเขาต้องใช้กล่องจัดระเบียบมาเป็นร้อยๆกล่องซึ่งเคลียร์พัสดุในห้องได้เพียง 1 ใน
โอ้ ครับ ครับ โอ้
3เท่านั้นค่ะ โอ้โหนี่ยังไม่ได้แกะนะคะหลังจัดระเบียบพัสดุที่เคยวางซ้อนถึงเพดานก็ถูก
คุณป้า
จัดเรียงภายในบ้านมีทางเดินโล่งอากาศระบายดูสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะและประตูบ้านของคุณป้าก็สามารถเปิดกว้างได้ด้านนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ได้เข้ามาพูดคุยกับคุณป้าหลายครั้งหวังว่าจะช่วยจัดการพัสดุเหล่านี้แต่ไม่ได้รับความร่วมมือละค่ะเจ้าหน้าที่จึงไม่มีสิทธิ์กำจัดสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะว่ากล่องพัสดุเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของคุณป้าและจากการพูดคุยของคุณป้าก็ทราบว่าช่วงวัยสาวค่ะคุณป้าจบการศึกษาวิชาพยาบาลจากมหาวิทยาลัยการแพทย์ที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตไปกับการดูแลลูกสาวและสร้างครอบครัวจนไม่ได้หาความสุขให้ตัวเองหลังจากหย่าและย้ายมาอยู่คนเดียวก็ใช้เวลาไปกับการชมไลฟ์สดเสพติดการช้อปปิ้งออนไลน์ด้านเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะบอกว่าเนื่องจากมีการช้อปปิ้งมากเกินไปคุณป้าจึงมีเงินเหลือเพียงไม่กี่ร้อยหยวนแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเสนอช่วยเธอขายสินค้านะเจ้าหน้าที่นี่ก็เสนอช่วยหลายอย่างค่ะแต่คุณป้าไม่เต็มใจค่ะ
ครับ อืม ฮะ ครับ
นักจิตวิทยาวิเคราะห์บอกว่าคุณป้าอาจป่วยเป็นโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของ คืออาการทางจิตเวชชนิดหนึ่งที่มักพบได้ในวัยสูงอายุ หลังจากทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็มีนักสังคมสงเคราะห์เข้ามาดูแลคุณป้า และทางชุมชนพยายามติดตาม ติดต่อกับลูกสาวของคุณป้าเพื่อช่วยเข้ามาดูแลค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็ดูแปลกๆนะผมว่านะ
ค่ะ
น่าจะไม่ปกติแหละ
ค่ะ
นะแน่นอนคุณป้าไม่ใช่แฟนท็อปนิวแน่นอนนะ เพราะแฟนท็อปนิวซื้อไปแล้วนี่ใช้คุ้มนะสั่งเยอะเหมือนกันนะแต่ใช้คุ้มนะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเซี่ยงไฮ้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเยอะมากฮะคุณป้าลองสั่งอะไรที่มัน เอามาปุ๊บแล้วมันได้ใช้อะนะอันนี้จะเป็นประโยชน์เลย
อือฮึ
คือตำรวจเห็นอกเห็นใจผู้หญิงคนหนึ่ง นะอุตส่าห์ลัดคิวให้แจ้งความเพราะว่าเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ อุ้มเด็กมาด้วย นะ ตำรวจเนี่ยเห็นว่าอุ้มเด็กมาด้วยผู้หญิงคนนี้อายุ53ปี มีอาชีพช่างตัดผม นะ ตำรวจเหลือบไปเห็นอ้าวอุ้มทารกน้อยมานั่งรอแจ้งความอยู่ ร้อยตำรวจโทอุทัย เจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันสภ.เมืองนนท์นะจึงได้ ลัดคิวให้ ถามว่าเอ๊ะ อุ้มลูกน้อยมาแบบนี้เนี่ย น่าจะเหนื่อยก็เลยลัดคิวให้ฮะ นะปรากฏว่าคุณสุกฤตานะ ผู้หญิงคนที่ตำรวจลัดคิวให้ นะแค่แจ้งความก่อนผู้เสียหายรายอื่นเนี่ย ระหว่างแจ้งความตำรวจก็เลยถามว่าเอ้ยลูกทำไมเลี้ยงง่ายจัง ไม่ร้องไห้เลย
อา
คุณสุกิตาก็เลยเปิดหน้าทารกน้อยออกมา นี่ครับ
ปรากฏว่า
สรุปเนี่ยไม่ใช่เด็กฮะ
เป็นตุ๊กตารีบอร์นค่ะ นี่คุณ
หลอกตำรวจซะสนิทใจเลยครับ
ค่ะ
คือตำรวจเนี่ยเขาก็อุตส่าห์ใจดีเห็นคร่าวๆอุ้ยอุ้มเด็กมา
ค่ะ
คงให้รีบทำรีบเสร็จแล้วกลับไปเลี้ยงลูก
ค่ะ
นะฮะ ระหว่างให้ปากคำเนี่ยก็เลยสอบถามเอ๊ะทำไมลูกเธอเลี้ยงง่ายจัง
เงียบไม่งอแงผิดปกติ
ไม่ร้องไห้เลยนะ
ค่ะ คุณสุกฤตาเปิดหน้าทารกให้ร้อยตำรวจโทอุทัยดู ซึ่งน่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างมากค่ะ พร้อมบอกด้วยบอกว่าชื่อน้องโจเซฟ เป็นเด็กผู้ชาย แต่ไม่ใช่คนจริงๆ เป็นเพียงตุ๊กตาที่ลูกสาวสั่งทำเมื่อสมัยที่ยังทำงานเป็นพนักงานบริบาล ปัจจุบันลูกสาวของคุณสุกฤตาค่ะ แต่งงานกับหนุ่มเกาหลี แล้วก็คลอดลูกสาวออกมาหน้าตาเหมือนน้องโจเซฟเลยนะ ลูกสาวจึงฝากให้ตัวเองเนี่ยดูแลตุ๊กตาโจเซฟให้ ประกอบกับ
อ๋อ
คุณสุกฤตาเนี่ยนะคะเลิกกับสามีไปนานแล้ว ก็เลยอยู่กับน้องโจเซฟค่ะ
ฮะ
รักและเอ็นดูน้องโจเซฟเป็นอย่างมากไปไหนก็อุ้มไปด้วยค่ะ
คือหน้าตานิ้วเส้นผมเหมือนจริงมาก
ค่ะ
ตำรวจแล้วก็สื่อ ที่ไปติดตามคดีอื่นนะอยู่ที่นั่นน่ะ พอเห็นเรื่องนี้ปุ๊บโอ้โหหัวเราะกันครืนเลย
ค่ะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะฮะ ในขณะที่สภ.เนี่ยกำลังเครียดอยู่กับการคลี่คลายคดีฆ่าคู่เกย์ นะพอมาเห็นเรื่องนี้ปุ๊บก็คลายเครียดกัน นะตุ๊กตาหน้าเหมือนคนมากฮะ นะคือถ้าไม่เปิดออกมาเนี่ยนะก็นึกว่าคนเพราะว่า เนื้อตัวผิวพรรณเส้นผมนะนิ้ว เหมือนมากแต่พอเปิดออกมาปุ๊บนะ มันก็ยังเหมือนอยู่ดีนะผมว่านะ
นี่ก็เหมือนเด็กหลับนะจริงๆเขาจะมีน้ำหนักของเขาอยู่จริงๆเขา
<laughs> น่ากลัวมาก
น้องว่าเป็นตุ๊กตารีบอร์นนะรีบอร์นนี่ก็ใช้สำหรับงานบริบาลค่ะก็ในงานแสดงในฮอลลีวูดเราก็จะเห็นนะเวลาเด็กน้อยเข้าฉาก
คืออะไรตุ๊กตารีบอล ครับ
นะจริงๆเขาก็ใช้ตุ๊กตาค่ะรีบอร์น อย่างน้องก็มีตัวหนึ่งแต่น้องสั่งเนี่ยมาจากถ้าทำเหมือนก็จะมี อเมริกาแล้วก็ที่รัสเซียครึ่งแสนนะราคาครึ่งแสนนะ
ครับ โอ
ถ้าเหมือนจ้ริงๆนี่ครึ่งแสนของน้องเนี่ยน้องคาเมน
ครับ
4 เดือนน้องสั่งมาตอนนั้นประมาณเกือบ10 ปีแล้วมั้งครึ่งแสนนะ
เป็นอูฐเหรอคาเมล
เขาชื่อคาเมน
อ๋อชื่อเป็นชื่อ แล้วดูนี่สิอย่างนี้ก็ดีนะไม่เปลืองผ้าอ้อม
<laughs> ใช่ นะ
ก็เป็นวิธีคลายเหงานะไม่เดือดร้อนคนอื่น
ค่ะ
นะแล้วทำไมต้องอุ้มเสมือนเลย
เอา
อุ้มเสมือนเลยอ่ะ
ก็เชื่อไปแล้วว่าเป็นเด็กจริงๆ
ต้องแต่งตัวให้เหมือนเด็กเลยนะฮะ แล้วนี่คือภาพบรรยากาศตั้งแต่ตอนไล่ล่านะ ขับรถไล่ตามฮะ นะบนถนนบูรพาวิถี ไปจนมุมอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะ นี่ ขับรถไล่ตามกันแบบนี้ครับ นี่คือบรรยากาศในคลิปที่มีการเผยแพร่โดยสืบนครบาลเมื่อคืนที่ผ่านมา โอ้โหนี่ไล่จับกันนะฮะ แล้วดูภาพนะฮะ ในรถนะตัดสลับกับภาพบรรยากาศด้านนอกนะยังกับในหนังเลย นี่ครับ วินาทีที่ทีม สารวัตรแจ๊ะ นะนำทีมตามไล่จับ นะผู้ก่อเหตุล่วงละเมิดผู้เสียหายหลบหนีฮะ นี่ดูนาทีที่ชาร์จเข้าจับนะทีนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ